อ้าวมาครับมาใครสนใจมาฝึกทำหมูกรอบกัน
วันนี้ทำเยอะกว่าทุกวันนะครับ ปกติจะทำหมูกรอบคุณหลวงนี่จะทำวันละ10แผ่น แผ่นละ5โล แต่วันนี้พอดีว่ามี ลูกค้ามาจอง มีข้าวกล่องประมาณ ที่เกี่ยวกับหมูกรอบอะประมาณ30กล่อง ก็เลยต้องเพิ่มปริมาณ กรอบมากครับผม เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดู กรอบกรอบกรอบยันดาวพลูโต กรอบยันดาวอังคารเลย เนี่ย เดี๋ยวนะ จะหักให้ดู ก็ เสียงเอฟเฟกต์ เนี่ย กินไปทำไปชิมไป เนี่ยครับ เนี่ย มันกรอบมากเลย เอาไปสับนี่โชะโชะโชะ ส่วนเนื้อด้านหลังก็เนี่ยจะประมาณเนี้ย โอเค เรียบร้อย